เน้นย้ำผู้ปกครองนะคะ ผู้ปกครองที่ลงมาส่งบุตรหลานของท่านนะคะ ขอความกรุณาอยู่ภายในบริเวณลานหน้าเสาธงนะคะ ไม่เดินมาส่งบุตรหลานของท่านที่ห้องประชุมนะคะ
นี่เป็นบรรยากาศนะครับ การรายงานตัวสอบ
สำหรับเอกสารที่ผู้สมัครรายงานตัว
ผ่านรอบแรกภาควิชาการนะครับ
จะได้รับนะคะ จะเป็นชุด3แผ่นด้วยกันค่ะ แผ่นแรกจะเป็นคำแนะนำในการทดสอบ เริ่มจากวันพรุ่งนี้เป็นต้นไปนะคะสำหรับวันพรุ่งนี้ค่ะ วันศุกร์ที่ 4 มีนาคม 2565 จะเป็นการทดสอบวิภาววิสัยและความถนัด
อันนี้อาคารนอนนะครับ ลักษณะก็เป็นกองร้อยคล้ายๆกับของทบนะครับ
ผู้สมัครทุกคนจะต้องเดินทางมาถึงโรงเรียนจ่าอากาศก่อน 7 โมงเช้านะคะ และจะเริ่มเข้าห้องสอบในเวลา 7:15 น.เสร็จสิ้นการสอบในเวลา 12 นาฬิกาตรงค่ะ เอกสารที่จะต้องนำมาสอบนั่นก็คือบัตรประจำตัวประชาชน บัตรประจำตัวผู้สมัครสอบ ดินสอ 2B และยางลบค่ะ โดยคณะกรรมการจะไม่อนุญาตให้ผู้สมัครนำนาฬิกา โทรศัพท์มือถือ สิ่งของมีค่ากระเป๋าสัมภาระเข้าห้อง